การปั้นดินเผานะคะ
เขาทำแบบ
นี่
เขาใช้
เหมือนจริงเลย สวยอ่ะ โอ้ยสวยอ่ะ สวยเนาะ
ใช่สวยมากเลย
แต่เขากลัวมันจะแตก ไม่แตกมันต้องแตก
ถ้าเขาทำเขาทำไม่ได้นะเนี่ย
ดินเบามาก
ใช่อะ
ดูดิ เบาเนี่ยยังยกไหวอ่ะดินเบา
นู่นนู่นนู่น นู่น นู่น นู่นมา
ดินเบามากนะคะ
นู่นมาปั้นเนี่ย
ส่วนนี้ก็ ตอนที่ยายเขาทำนะคะ มันเหมือนหมอนมากเลยอ่ะ เขาตักให้นะ นี่
เคยเห็นอยู่
เอาเคยเห็นลองเหยียบดูเหยียบขึ้นนี่อ้วน
ไปไหนลองเนี่ย
ตอนนี้มันเป็นดินเด็กอะ
อย่าไปทางโน้นสิคุณเสีย
อุ้ย โบราณชิบ
ไปบ้านหนูนะ
เขาออกซื้อมากเลยเด็กแก